สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโถเอ็นดูหนูน้อยร้องไห้โลกถล่มถือแหวนงานแต่งให้พี่ชายสะอื้นดังแต่ไม่ยอมหยุดเดินโดยปกติแล้วในงานแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะเป็นตัวละครที่ได้รับความสนใจมากที่สุดอย่างไรก็ตามมีคลิปไวรัลในประเทศเกาหลีใต้ที่เสียงสะอื้นร้องไห้ของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำลังเดินไปตามทางเดินเพื่อทำภารกิจแลกแหวนสามารถดึงดูดความสนใจให้ทุกคนต่างหันมามองที่เธอและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเพราะสีหน้าน่าเอ็นดูของหนูน้อยจะเห็นว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆสวมชุดเจ้าหญิงสีขาวกำลังเดินร้องไห้ไปตามทางเดินบนเวทีของงานแต่งในบางช่วงถึงกับต้องยกมือขึ้นมาปิดใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาอย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะร้องไห้อย่างหนักแม้ว่าจะไม่ต้องการให้พี่ชายสุดที่รักแต่งงานไม่ต้องการแบ่งปันพี่ชายให้กับคนอื่นแต่ในเวลาเดียวกันมือน้อยๆก็ยังถือประคองกล่องใส่แหวนอย่างระมัดระวังและเท้าก็ยังคงก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดเพื่อตรงไปมอบแหวนแต่งงานให้กับพี่ชายและพี่สะใภ้สุดท้ายแล้วหนูน้อยก็ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จสิ้นตรงไปหาเจ้าสาวและเจ้าบ่าวเพื่อมอบแหวนแต่งงานในส่วนของพี่ชายเมื่อเห็นว่าน้องสาวกำลังเดินมาพร้อมกับน้ำตาไหลอาบหน้าเขาก็รีบเดินเข้ามากอดปลอบเจ้าหญิงตัวน้อยทันทีในไม่ช้าคลิปช่วงเวลาแห่งอารมณ์สะเทือนใจและตลกขบขันนี้ก็ถูกแชร์ไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตจนกลายเป็นไวรัลหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าอาจเพราะอายุที่ต่างกันมากน้องสาวยังเด็กมากๆที่ผ่านมาพี่ชายคงจะเอาใจน้องสาวมากเช่นกันทำให้น้องหวงจนร้องไห้เหมือนโลกถล่มแบบนั้นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนพี่ชายของฉันแต่งงานฉันร้องไห้หนักมากรู้สึกว่าฉันไม่ใช่เจ้าหญิงคนเดียวของเขาอีกต่อไปดังนั้นจึงรู้สึกเศร้ามากๆแต่ต่อมาฉันสนิทกับพี่สะใภ้มากกว่าพี่ชายเสียอีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนผมแต่งงานน้องสาวของผมก็ร้องไห้เหมือนกันแต่เหตุผลเพราะเธอรู้สึกเสียใจแทนพี่สะใภ้ของเธอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่คือกรณีของพี่ชายที่เอาอกเอาใจน้องสาวแต่ถ้าผู้หญิงที่มีพี่ชายหรือน้องชายที่ชอบแกล้งคงร้องไห้เพราะดีใจที่พวกเขาแต่งงานจะได้ออกไปจากบ้านเสียทีขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ